ครับผมวันนี้ก็ทำการต้ม เหมือนเดิมครับต้มทุกวันครับ ตอนนี้ก็ เย็นแล้วครับตอนนี้ก็กำลังออกเยอะเลยครับ ตอนนี้ ออกเยอะเลย วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง ใครที่สนใจนะครับ ผมจะมาพูด สิ่งที่เราต้องรู้นะครับ มีอยู่3อย่างครับ หลักๆนะครับ1นะครับ น้ำมันที่กลั่นมานะครับ เป็นน้ำมันที่ขายไม่ได้นะครับ ผิดกฎหมายนะครับ เป็นน้ำมันเถื่อนนะครับ แต่มาใช้เองได้นะครับ ไม่ผิดกฎหมายนะครับ อย่างที่2นะครับ ถ้าท่านจะทำการกลั่นน้ำมันท่านต้องรู้นะครับ ว่าท่านจะใช้เชื้อเพลิงในการเผานะครับ อันนี้ผมใช้ฟืนนะครับ ฟืนนี่ผม ขอตามไร่ตามสวนมาแล้วครับ ก็ไม่ค่อยลงทุนกี่บาทครับ บางท่านอาจจะใช้น้ำมันกิโลน้ำมันเตานะครับ แต่ว่าตัวนั้นนะครับ ตอนนี้ราคาแพงมากเลยครับ ขนาดตามชนบทนี่ ลิตรละ10 บาทครับ ในเมืองนี่น่าจะไปลิตรละ15 บาทนะครับ ถึงแม้ว่าอยากจะได้ครับ แต่ก็ไม่มีขายเหมือนกันนะครับ น้ำมันเตานี่ก็ ยากนะครับ จะซื้อก็ไม่มีขายตอนนี้ขาดตลาดน้ำมันเตาครับแย่งกันซื้อนะครับ อย่างที่3ที่ท่านต้องรู้ก็คือที่3นะครับ วัตถุดิบที่เราจะเอามากลั่นเป็นน้ำมันนะครับ บางท่านอาจจะคิดว่าถุงแบบนี้เอามากลั่นนะครับ จริงๆแล้วมันกลั่นได้ แต่ว่ามันไม่คุ้มนะครับ บางทีเราใส่ในถังนะครับ ใส่ได้แค่ไม่ถึง 10 กิโลนะครับ มัน อาจจะได้แค่ประมาณ 5-6 โลนะซึ่งมันไม่คุ้มต่อการทำต่อ1ครั้งครับ ไม่คุ้มค่าทำนะครับ หรือบางท่านอาจจะคิดว่าเอาพลาสติกครับพลาสติกพวกนี้ครับ เอาไปยัดใส่ถังครับ มันอันนี้ก็เหมือนกันครับมันยัดไม่ได้นะครับผม เพราะว่ามันเปลืองพื้นที่ผมเคยทำแล้ว ได้แค่5 กิโลครับใส่ถัง2 ลิตร100 ลิตรเนี่ยครับ แต่สำหรับผมนี่ผมทำได้แล้วเพราะผมมีเครื่องบดขยะครับผมก็จะบดเป็นชิ้นเล็กๆนี้ครับ ผมสามารถใส่ได้ถึง 40-50 กิโลต่อครั้งเลยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ฝากให้คิดแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ